ไปจะได้ค่ะ
ช่วยเปิ้ลเจ้า
ยกยกดีหรอกเดี๋ยวผมทานไปเลย เดี๋ยวอร่อยเนอะ
แจกเจ้าของพระอาจารย์ออดเจ้า พระอาจารย์ โชว์ฝั่งนี้หน่อย ถ่ายเก็บไว้หรือว่าถ่ายลงลง
ถ่ายลง
เต็มเนาะ
ที่ที่เอามาแจกวันนี้
โตโยเต้หมดแล้วแพ็คหมดเลยครับแพ็คหมดเลย หมดแล้ว อันนี้หนึ่งตัน หมดแล้วอันนี้
อันนี้หนึ่งตัน
มี
อะไรนะมึง
มะเขือเทศ
ไซยเต้ครับผม
แล้วแล้วพระอาจารย์จะพูดเป็นแรดทำไมล่ะ
ทำไม
จะพูดเป็นแรด
เอาเอาไปทำอย่างกินบ้างครับ
อันนี้ฟักแมวนี่เอาไปพัดก็ได้ เอาไปแกงตั้งเหนือก็ได้ อร่อยมากๆ มันจะหวาน มันจะอารมณ์ประมาณคล้ายๆหวาน ไอ้อย่างก็ มาฟักอะเจ้า
แค่ว่าจะเก็บเอาไว้อยู่หรอ
ไม่ใช่ คือถ้าถ้าตัวโชว์บอกว่า